เว้าหยังได้ติ
ครับเดี๋ยวสวัสดีรอบที่สองครับสวัสดีรอบที่สอง
ครับสวัสดีครับ
รอบที่สองรอบที่สอง
ค่ะรอบสองกันนั่นแหละ
ครับ ว่าจังได๋ก็เสียวันนี่
ฮะ
ว่า
อ้าว เอฟ ซี ก็ให้นำคือเก่าล่ะปู่
บอกครับโอ้ยสภาพเพิ่นเจ็บตับเลยงวดวานนี่
ครับ
เอาก็มีเขามีหลุดก็บ่เป็นหยังดอกค่ะ
ครับ ครับ
แนวทางมีเข้ามีหลุดครับผม
เขาสู่งวดก็เป็นไปบ่ได้เนาะ
ครับ แต่มีแนวสิเลขสิซึมอยู่เด้อมื้อนี้
ฮะ
อ่าฝันเองเด้อเที่ยว
นั่นแหละครับ
อืมฝันจั่งใดค่ะปู่
เฮ้ยฝันบ่รู้ว่าฝันจั่งใดเดะฝันได้เป็นโตที่เห็นแหล้วครับแต่สิแม่นบ่แม่นก็ลองเบิ่งบ่ได้ฝันโดนล่ะ
อืม
ครับ
อืม
มันก็ฝันเที่ยวนี้แหละแต่สิแม่นบ่แต่ก็เว้าสู่ฟังซื่อดอกว่า
ครับผม
ครับบ่ได้มั่นใจเพียงของปู่ปู่เพิ่นเด้
ครับอันนี้เป็นของปู่เองเนาะ
ครับ ครับฝันเองที่เห็นแล้วว่าต่อไปเนี่ยครับได้แปดหก
แปดหก
แม่นครับ
แปดหก
อืมฝันจั่งใดจั่งได้แปดหกปู่
ยินเอาตรงๆเลยคือยินได้ยินผีน่ะโสกันว่าเบิ่งเหรียญกูเห็นแปดหกเด้อว่าซั่นเพิ่นคันลาดขึ้นไปว่าโอ้ยเห็นศูนย์สี่ว่าอยู่เลยเนี่ยเถียงกันว่าซั่นแปดหกกับศูนย์สี่น่ะ
ผีเถียงกัน
แม่นครับ
มั่วบ่มาตัวนี้เนาะ
นอนมื้อนั้นก็นอนนอนอยู่นี่แหละมันขึ้นมามื้อนั้นขึ้นมาแต่เว็นมาบ้านตีสองเกือบตีสามมานอนอยู่นี่แหละแล้วเคลิ้มแล้วคือยังเคลิ้มแล้วคือเขาโสเขาย่างไปนี่เลยย่างอ้อมไปนี่แหละโสกันเพิ่นว่าโอ้ยกูเห็นเป็นแปดหกว่าซั่นเพิ่นว่าบ่ยบ่แม่นดอกกูเห็นศูนย์สี่เพราะว่าจักว่าสุดแล้วมันสิแม่นอันใดแท้กันอยู่ว่าแล้วสิศูนย์สี่หรือแปดหก
อืม ก็เอาทั้งสองโลดล่ะปู่
ครับแล้วก็เถียงย่างกันไปพุ่นเลยนี่เสียงออกแบบโอ้ยเสียงกูรถยังว่าอยู่เจ้าหนึ่งอะไร
อืม
อืม
โอ้ยมึงเห็นบ่คักทอกูหรอยังว่าอยู่
อืม
เถียงกันไปจนออกไปทางหน้าบ้านซื่อๆเนาะมื้อนั้นจักแต่ไปมาแต่ไสว่าแต่ไปแต่เป็นผู้ชายครับเสียงผู้ชายสองคนเถียงกันว่าแต่ไปครับคันว่าฝันก็คือจังพอเคลิ้มเคลิ้มสิหลับนี่แหละว่าแต่ไป
ค่ะ
ครับยังหลับตื่นๆล่ะแต่ลักษณะนั้นยินเสียง
อืม
เถียงกันจะเด็ดหัวคือหยังนี่เห็นบ่คักกูดอกว่าซั่นไอ้เจ้าหนึ่งเว้ยเสียกูดอกกูเห็นคักกว่ามึงยังว่าอยู่
อื
<laughs>
มหกแปดนี่
ครับ กับศูนย์สี่ครับ
หกแปดกับศูนย์สี่นะครับผม
ศูนย์สี่แต่สามตัวนี่บ่ทันได้
บ่ครับ อันนี้เห็นได้ยินได้ยินได้ยินผีเถียงกัน
ค่ะ
ครับจักสิแม่นมันเอาไปเสี่ยงเบิ่งซะก่อนอ่าครับเสี่ยงเบิ่งก่อน
เตรียมเบิ่งก่อนเนาะ
ครับถ้ารอเบิ่งครับถ้ารอเบิ่งของปู่ปู่เพิ่นครับของเฒ่าแม่ก่อนอีกเสียงหนึ่งต่อไปครับ
ค่ะ อันนี้คือปู่ฝันผู้เดียว
ครับ อันนี้ฝันเลยครับ
ผู้เที่ยอันปู่ก็บ่ค่อยฝันเลยเนาะ
โอ๊ยบ่ค่อยได้นอนเลยบ่ได้ค่อยได้ฝัน
อืม
ครับ
มื้อนี้ได้นอนไปคะ
บ่ครับเบิ่งบังตาแล้วเนี่ยตอนนั้นตอนนี้แฮ่งแสบตาและควันธูปอัศจรรย์
เอ๊ะ อ๋ออัน เอฟ ซีมา
เอฟ ซี เอฟ ซี มาจากขอนแก่นแหละครับปู่
แม่นครับ
เพิ่นถูกบ่ค่ะเพิ่นว่างวดบ่หั้น
บ่เลยครับบ่บ่ถูกแต่เพิ่นอั่นมาดูดวง
อืม อ๋อ
มาดูดวง
ตั้งมาเองอยากมาเนาะ
ครับมาดูดวงมาเสียเคราะห์ต่อแขนจั่งซี้แหละครับ
ค่ะ
เป็นจั่งซั้นที่พอต่อชะตาไป
เดี๋ยวพอต่อดวงชะตา
ครับ เปิดดวงเปิดซิมไปซั้นล่ะครับผม
ค่ะ
มื้อก่อนพู้นมาให้มาแต่ไกลแต่ก็ขอนแต่ว่าขอนแก่นนี่เห็นหลายหลายคนเลย
อืม
ครับมาแต่ขอนแก่นนี่หลายแล้วว่ามันบ่หลุดแล้วมั้งสามสิบสี่สิบคนขอนแก่น
โอ
สามสิบสี่สิบคน
้
อืม
เอฟ ซี ขอนแก่นค่ะ
ครับ
อยู่ใกล้กว่าหมู่เนาะ
ครับ มาแต่อั่น
ระยอง
ระยองอีก ระยองก็อีกสองสองรถบ่ก็มาแต่ทางหนองบัวลำภูนี่ก็หลาย
ชลบุรี
เออหลายหม้องอยู่ครับ
โอ
มีแต่ไกลๆ
้ ค่ะ
อันหนึ่งมาแต่ชลบุรีกับอั่นร้อยเอ็ด
ครับ
ครับ แล้วก็เพชรบูรณ์นี่ก็ก็พ้อเมื่อวานนี่
อืม
เพชรบูรณ์ก็มาเมื่อวานนี้
อืม
ครับเป็นจั่งซั้นก็ลองเอาไปเสี่ยงเบิ่งนะครับเด้อเลขฝันว่าไปจักสิจักสิว่าฝันก็บ่แม่นสิว่าเรื่องหลับกึ่งตื่นจั่งสิแม่นว่าซั่นไปนะครับตัวที่ว่านี่ล่ะจักสิแม่นบ่แม่นว่าซั่นเอาไปเสี่ยงเบิ่งคัน
อืม
ผีโสกัน
ว่าฝันดี คันว่าฝันดีก็จั่งลอง
อืมค่ะ
ซื้อไว้จักหน่อยเอออย่าฟ้าวซื้อหลายนะครับลองเบิ่ง
ปู่ไปนอนอยู่ดอนกำบ่ค่ะ
บ่แหละครับมันขึ้นมาแต่เดึกแท้มันนอนอยู่นี่แหละเนี่ยอยู่นี่แหละ
โอ้ นอนอยู่บ้านเลย
ครับขึ้นมามื้อนั้นก็ตีสองกว่าเกือบตีสามมาแต่วันมื้อนั้น
โอ้ วันแล้วบ่
ว่าว่ามื้อนั้นนี่บ่ทันได้โดนว่ามื้อวานมื้อก่อนนี่นะครับนอนง่อยพอลงปั๊บก็ได้ยินเสียงรถแหมโสกันมาได้ยินเสียงที่แรกได้ยินเสียงตีนก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมาทางหลังนี่ต้องโสกันย่างรวยๆไปออกจนโสจะได้ยินเสียงฮอดออกหน้าบ้านไปซื่อ
ค่ะ อืม
ครับเป็นจั่งซั้นผู้หนึ่งเพิ่นว่าเห็นหกแปดโอ๊ยเสียงก็บ่เห็นศูนย์สี่เพราะว่าโอ๊ยเห็นบ่คักคือกูดอกจังว่าอยู่เด้อไปเตะหัวนี่ล่ะมีบ้านมีการมาเบิ่งกันกับกูดอกจั่งซี้
อื ม บ่ บ่แม่นภูมิอยู่บ้านนี่บ่ค่ะให้
จักเด้อครับบัดนี้ได้ยินแต่เสียง
อืม
ท่องบ่มีบ่มีปัญญาลุกเบิ่งพร้อม <laughs> เมื่อยหลาย
แม่
เมื่อยหลาย
ครับบ่มีปัญญาลุกเบิ่งเลย
ค่ะ
มีแต่เสียงโสกันไปเรื่อยเรื่อยออกหน้าบ้านไปเฉยเอ้าเจ้าเจ้าเอาแต่เจ้าสิไปไสต้องข้อยสินอนวะ
อื
<chuckles>
ครับ
ม
มันสิเป็นกึ่งหลับกึ่งตื่นน่ะ
ผีโสกันอยู่หน้าบ้าน
ครับ
คืออยู่เดะล่ะเนาะศูนย์สี่กับหกแปด
มันควบควบควบ ครับ
ค่ะ แต่ว่าปู่จันทร์น่ะว่าจั่งใดแหน่ค่ะงวดนี้
เลาว่าม่อๆมื้อพู้นล่ะครับคือเก่า
คือเก่าย่าพงไพรเด้ค่ะ
ครับ ก็คือกันครับแต่เลาถามว่าเลาเว้าไปบ่เลาก็เว้าไปอยู่แต่เลาบ่ทันได้ว่าว่าเลาสิเบิ่งคักคักเลาสิซ้ำให้มื้อใกล้สิออกเลาสิให้บอก
อืม
ครับเป็นจั่งซั้นเลาสิมาบอกอีกอีกเที่ยหนึ่งซ้ำอีกเที่ยหนึ่งว่าซั่นไปนะมื้อก่อนมื้อสิออกสามมื้อพู้นน่ะครับเป็นจั่งซั้นว่าสิเอ่อแม่นตัวเก่าบ่หรือจั่งใดเลาพอได้ว่านะความหมาย
อืม เพิ่นบ่ทันได้ว่า
แต่
มีแต่ อั่น ปู่ฝันส่วนตัว
ครับมีฝันส่วนตัว
ผีโสกัน
แม่นครับ เป็นลักษณะนั้นเอาไปลองเสี่ยงเบิ่งเสี่ยงฝันเบิ่งเสี่ยงทายเบิ่งคันว่าเออฝันดีก็จั่งตามฝันบ่ดีบ่บ่ซื้อห้ามตั่วเนาะยากหยัง
ครับ
ค่ะ
เป็นแนวทาง
เอาเราเสี่ยงแบบ
<laughs> ครับ
นะปู่เนาะ
ใดปู่ เราเขียนเลขใส่กระดาษ
ครับ เขียนใส่กระดาษยัดไว้ใต้หมอนโลดแหล้วฝันดีก็ว่าโลดแหล้วฝันบ่ดีก็บ่ซื้อซั้นแหล้วเออตามผม
อืม มัดไว้ใต้หมอนเราสิฝันเกี่ยว
ครับ ครับให้เป็นแนวทางไป
อืม
มีตัวไหนบ้างครับปู่ครับ
ครับ ได้ได้แปดได้หกแปดนะครับแปดหกนี่แหละแล้วก็ศูนย์สี่นะครับ เป็นจั่งซั้น
สามตัวได้ไหมครับปู่
ครับถ้าสิเอาสามตัวก็เอาใส่เลยก็ได้กันแปดศูนย์สี่เลยก็ได้
แปดศูนย์สี่
แปดศูนย์สี่
ครับเดี๋ยวสามตัว
สามตัว
อื
อืม
ม
เป็นลักษณะนั้นเพราะว่าได้ยินมันมันบ่คักปานใดนะประมาณถ้ารอซ้ำใกล้ๆมื้ออีกเที่ยหนึ่งคืออย่างผมว่าแล้วปู่
ค่ะ ใกล้มื้อนี้วันที่เท่าใดคะปู่คะว่า
จักอีกจักสามมื้อก่อนเลขสิออกสามมื้อนะครับ
มื้อนี้วันที่เท่าใด
มื้อที่ซาว
ยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสาม
ยี่สิบสาม
ครับยี่สิบสาม
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า
ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ด
ตกวันยี่สิบเจ็ดเนาะค่ะ
ครับวันวันที่ยี่สิบเจ็ดพ้อกันอีกเที่ยหนึ่ง
ค่ะ ยี่สิบเจ็ด
ครับเพราะว่าถามว่าปู่ปู่เพิ่นให้แนวทางมาบ่เพิ่นก็ให้มาแล้วแต่เพิ่นบ่ให้ว่าซื่อๆครับเป็นจั่งซั้น
อ๋อ เพิ่นบ่ทันให้ว่า
ได้มาแล้วแต่ยังไม่ค่อยมั่นใจครับปู่
ครับแต่เพิ่นบ่ ครับเพิ่นสิมาบอกครับอีกทีหนึ่งซะก่อนจั่งสิให้จั่งสิให้บอก
อืม
อืม
ครับเป็นจั่งซั้นเพิ่นว่าให้ให้แก้มือจักบาทเด้อเพิ่นว่าแก้ก็แก้ตัวจะว่าว่าแต่ให้มันถูกซั้นดอกคันบ่ถูกนี่เรือนลูกหลานบ่เหลือเดะว่าไหม้เป็นไหม้เลยเด้อ ครับเป็นจั่งซั้น
ว่าก็เข้ามาสามงวดแล้วเดะปู่
ครับผู้ มีเอฟ ซี ฝากมาติดต้นเงินครับผม
อ๋อ
ห้าร้อยบาทครับผมคุณวงดาวดวงมีนะครับ
ครับโอ้
อ่า
อาครับโอ้เอาเงินให้กันใช้อีกแล้วเอาขอบคุณครับเด้อ
ปู่ก็สิได้
เอฟ ซีทั้งหลายนะครับเด้อ
ครับผม
สวดให้เนาะสวดเสริมดวงให้
ครับ ครับสวดเสริมดวงเปิดดวงให้ครับ
ค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ครับผมเป็นความเชื่อ
ดวงตกดวงบ่ดี
ครับความเชื่อ
ปู่ก็สวดให้อยู่คือเก่าเนาะ
แม่นครับก็เฮ็ดให้คือเก่าหั้นล่ะครับผมคือบ่ว่ามันแต่เปิดดวงนะคือเสริมดวงก็แม่นครับเพราะว่าดวงบ่ดีก็เสริมขึ้นไป
เสริม เสริมดวงนำ
ครับบ่แม่นแต่เปิดดวงก็เสริม
ดวงดีก็เสริมได้ เสริมขึ้นได้
เสริมได้ครับผมมันเป็นแต่ว่าก็เอาแต่แนวทางแต่ผู้เชื่อดอกว่าผู้บ่เชื่อก็แล้วแต่เพิ่นว่าคือว่านั่นล่ะครับ
อืม ค่ะผู้บ่เชื่อก็แล้วแต่
ครับ
อันนี้ความเชื่อส่วน
ครับ
เป็นความเชื่อครับ
บุคคล
ครับเป็นลักษณะนั้น
ความเชื่อส่วนบุคคล
แล้วก็บ่ได้บังคับให้ผู้ใดผู้ใดเชื่อนะครับเด้อ <laughs>
เวลาปู่สวดเสริมดวงปู่เฮ็ดจั่งใดแหน่ค่ะ ส่วนมาก
ก็คือมันก็มีขันแทนตัวของแต่ละคนล่ะครับ
ค่ะขันนี้เป็น
เป็นบุ
เป็นบายศรีบ่คะ
ครับเป็นบายศรีแทนตัวผู้นั้นผู้นี้ก็ให้มีชื่อนามสกุลมันได้เกิดในแต่ละบายศรีแหละครับไปสวดทีละคนทีละคนทีละคนไปนะครับ
อืม
พระคาถาก็ปั้นเอาจนฮ้วยจนขี้ตมปอกขึ้นปากพู้นนะครับ
อืม
แต่แต่สิได้ขอให้ของแต่ละคนแต่ละคนไป
สวดโดนบ่ค่ะ
ครับ ฮ้วยคันมื้อใดบ่เมื่อยก็คนหนึ่งนี่สิใช้อยู่เวลาประมาณจักยี่สิบนาทีอ่าต่อคน
อืม
ต่อเรื่องเดะต่อเรื่องอีกต่างหากเป็นลักษณะนั้นครับ
ค่ะ
คันบุคคลหนึ่งสองอย่างสามอย่างก็จะยาวไปอีกเลยครับผมเป็นลักษณะนั้นนี่คือปั่นเร็วเลยนะครับคันปั่นช้าก็ฮ้วยผู้หนึ่งก็เกือบชั่วโมงพู้นแหล้ว
อ๋อ
ครับคัน
ปั่นแบบว่า
ว่า
เอารายชื่อรวมกันนี่ สวดไปนำกันจั่งซี้ก็ได้
บ่บ่ได้เลยครับมีแต่ทีละคนไปเลยว่าว่าเรียงเรียงไปเรื่อยๆ
อืม
ครับบ่ได้รวมกันทีเดียวเดะครับทีละคนไปเรื่อยๆ
ค่ะ คือคนละอย่างกับตอนเสียบต้นเงิน
ครับคนละอย่างกัน
ค่ะ ตอนตอนเสียบต้นเงินนี่คือ
คือ
อั่น
เปิดเปิดอย่างเดียว
เปิดเปิดอย่างเดียว
ครับ เปิดอย่างเดียว
เปิดดวงอย่างเดียว
ครับ
ค่ะ
เปิดดวงอย่างเดียว เปิดดวงโดยรวมว่าซั่นไป
รวมอืม
ว่าว่าเราสิเป็นเจาะจงนะครับเป็นลักษณะนั้น
ค่ะ
ถามว่าปั่นไวบ่ไวก็จนบ่เป็นภาษาบ้านเราพู้นล่ะไป
อืม
ผมว่าข้างไอ้เจ้านี่ว่าว่าอิหยังน้อสิได้ว่าพู้นแหล้ว
อืม
<chuckles> ว่าภาษาอิหยังน้อสิได้ว่ากันพู้นแหล้วครับผู้นั่งทางข้างนั่งฟัง
อืม
เพราะว่ามันปั่นจนจนเป็นบ่เป็นภาษาพู้นแหล้ว ครับคันว่าช้ามันก็นานแล้ว
อืม ค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้น เอาจนห้อยลิ้นข้องกันพู้นแหล้วพากันอุ้มพู้นแหล้วห่าลางเที่ย ห่าลางเที่ยปั่นไปมาหลงก็มีเดะ
อืม ลง
ครับหลงหลงฮอดพระคาถาแล้วปั่นอยู่ซุมื้อยังหลงอยู่ห่าลางบทก็ได้
ค่ะ
ครับเป็นจั่งซั้น ปั่นจนขี้ตมปากกันพู้นแหล้ว เอาจนว่า
ใช้เวลาในการสวดปู่ก็เลยบ่ค่อยได้นอนเนาะ
แม่นครับ เทื่อสิแล้ว คันก็คือคันบ่ฟ้าวเฮ็ดคันบ่เฮ็ดให้เพิ่นย้านเพิ่นวุ่นดวงบ่ดีครับ แล้วแต่ปานนั้นยังเฮ็ดบ่บ่ครบเบิดก็มี
หลายโพด
<chuckles>
อือ
ครับห่าลางเที่ยเซาหารายชื่อบ่พ้อก็มีนะครับ
อืม
อั่นแม่ครับจังหวัดดึกๆมามาเริ่มง่วงเหงาหาวนอนเริ่มจะเบียหลังแด่นี่ฮ้วย แฮ่ง
อืม
ซาวจำสี่หมดแล้วรายชื่อผู้ใดก็ได้
ครับ
ครับเป็นจั่งซั้นส่งแต่วันก็เรียงไว้อย่างดิบดีพู้นล่ะ ดึกมาซาวติดใบใดก็ใบนั้นล่ะก่อน
อืม
ครับเป็นจั่งซั้น แล้วก็พยายาม พยายามสวดให้เบิดซุคนอยู่ครับ แต่ละคนก็ม่วนสวดเที่ยหนึ่งเที่ยวสิแล้วเดะปานนี้ครับผม เที่ยละห้ามื้อหกมื้อไปพู้นแหล้ว แต่ละอย่างนะครับ เป็นจั่งซั้น
ค่าครูนี่หลายปานใดครับ
เอาแต่สิให้ครับผม ค่าครูค่าบ่เคยว่าจักเที่ย
ค่ะแต่ค่าบายศรีเด้อค่ะ
ครับมีแต่ค่าบายศรีขันหนึ่งก็สี่ห้าร้อยครับผม
ค่ะ
บายศรีอันหนึ่งเป็นลักษณะนั้น
ค่าครูต่างหาก ค่าบายศรีต่างหาก
แม่นครับ ค่าบายศรีเอาแต่สิให้ โอ้ ค่าครูเอาแต่สิให้ ค่าบายศรีต้องได้จำเป็นต้องได้จ่ายล่ะนั่นน่ะ
อา
ครับ
ต้องได้สั่งเฮ็ด
ครับ เพราะว่าผมบ่มีเวลาเย็บให้ดอก แต่สิมาเย็บให้ซุ เย็บให้ซุคนนี่ฮ้วย
โอ้ย บ่ธรรมดาเดะเฮ็ดบายศรี
โอ้ อัศจรรย์นะครับ
กินเวลาเติบ
งวด งวดนี้ปู่ได้ไปถามปู่จันทร์ไหมครับผมว่าจะเอาอะไรครับผม งวดนี้
ถามมาแล้วครับ แต่ฮอดมื้อเว้าทีเดียวเลย
เอาทีเดียวเลย
แม่นครับ
เซอร์ไพรส์
ครับ
อีกสามมื้อว่าซั้น
โอ้โฮ
ครับ
แม่นบ่
ประมาณนั้นล่ะครับ
อีกสามมื้อสี่มื้อค่ะ
สามสี่มื้อสี่มื้อ
สี่มื้อ
ครับ
มื้อที่สี่พ้อกัน
โอ้ ว่าปู่อยากได้อะไรใช่ไหมครับผม
แม่นครับแต่ว่าแนวทางมาให้มาแล้ว แต่ว่าบ่ทันให้เว้าครับผม
อืม
โอ้ ได้มาแล้วแต่ยังไม่ให้บอก
เออ
แม่นครับ บ่ทันให้ว่า
ก็คือเอาชัวร์ ๆ เนี่ยเนาะปู่เนาะ
แม่นครับ เอาชัวร์ชัวร์เลย
มันจะเสียหน้า
อำ ครับ
<giggles>
เสียเสียเงิน
เสียชื่อ
เสีย เสียชื่อ เสียเงินเสียทองบ่ว่า
อืม
แต่เสียชื่อบ่ได้
เออ เออ ห้ามเสียชื่อ
อืม
แม่นครับ
ประมาณยี่สิบแปดเนาะปู่วันที่ยี่สิบแปด
ครับ ยี่สิบแปดเสียเงินเท่าใดบ่ย้าน
อืม
ครับ
ย้านอย่างเดียวเดะเสีย
อา
ย้านแต่เสียชื่อนี่ล่ะ
เสียชื่อ <chuckles> เพราะมันไม่เคยนะปู่เนาะ
บ่ได้บ่ได้ แม่นครับ บ่เคยมีเดะ อายคนเดะ แนวบ่เคยเป็นจัก
อืม
<laughs>
เที่ยเว้ย
อืม
มาเป็นเที่ยนี้เที่ยแรก ปะโถ
ว่าบ่เข้ามันก็เข้าอยู่ปู่ ว่าหั้นน่ะ แต่มันไปเข้า ธกส
แต่ว่าเลาไปผูเลาไปผูกขาดอิหยังกะด้อเนาะกับนั่น
เจ็ดหกน่ะ อืม
หม้องคนบ่มักพู้นเนาะ
มันก็มันก็บ่แม่นว่าบ่เข้า
อืม
แต่ว่ามันบ่แม่นหม้องเราซื้อ
แม่นครับ
<laughs> ไปออกเลข ธกสเจ็ดหกนั่นเด้
ครับ ว่าเพิ่นว่าเฮ็
อืม
อืมบัดเราก็ซื้อรัฐบาลไทย
ดแนว ครับ
อืม
ซื้อลอตเตอรี่บัดนี้
เพราะเพิ่นว่าเฮ็ดเลขมาก็บ่แม่นน้อยเที่ย ก็เฮ็ดมาก็หลายฟ้าหลายปีแล้วเนาะ
จ้า
จนยี่สิบสามสิบปีเฮ็ดมาบ่เคยเป็นจั่งซี้จักเที่ย บ่ให้อายสิไปไสเสีย
ค่ะ
คิดว่านะ
โอ
อั่น คน้ซื้อส่วนหลา
เออ
<chuckles>
ยน่ะแหมปู่มันก็เลยหลาย
ครับ
มันก็ออกอยู่ มันไปออกคนละหม้อง
ครับ คุเที่ยมันสิ เอ้อ สิพลาดหรือสิ อั่น แปดก็พ้นงวดที่หกที่เจ็ดมันสิแปดเดะ อันนี้งวดที่สี่หนึ่งมานี่แหม
หือ <chuckles>
โอ
อืม
งวดที่สี่หนึ่งว่าซั้น
๊ยเสียเสียชื่อเสียเสียงอย่างขนาด
เสียชื่อเสียเสียง
แสดงว่าเข้ามาโดนคัก
บ่ได้เลย
เออ
<laughs>
ข้อย คำว่าหนี้จนบ่ย้าน เดี๋ยวนี้ก็ยอมเป็นเถาะไปเดี๋ยวนี้
เออ โอ้
แต่ว่าห้ามเสียนะเดี๋ยวเสียชื่อเสียเสียงบ่ได้บ่ได้
เพิ่นเพิ่นสิเอาหยังล่ะปู่แนวแก้
เพิ่นว่าให้ฮอดมื้อครับ ฮอดมื้อนั้นเพิ่นสิให้บอกทีเดียว ครับเป็นจั่งซั้น
อืม ให้บอกเที่ยเดียวยังว่า แสดงว่าได้แนวบุญแล้ว
ครับ ได้แนวเว้าแนวว่ามาแล้วว่าซั้นไป
เออ แสดงว่าปู่ได้แล้วเนาะ
ครับ
ค่ะ
แต่เอาชัวร์ ๆ นะปู่เนาะ
เอาชัวร์ชัวร์บ่ได้มันก็สิเสียชื่อเสียเสียงบ่ได้เดะ บ่ได้เสียบ่ได้
อืม แต่วันนี้ก็ได้ความฝัน
อืม
ครับ แต่ความฝัน
อืม
ถามว่าฝันบ่ มันกึ่งหลับกึ่งตื่นสิว่าฝันก็แม่นบ่ฝันก็แม่นครับ
ครับ
มันบ่มีแรงสิลุกมีแต่เสียง ย่างรวยรวยเถียงกันไปเฉยอยู่
โอ้
เถียงกันเป็นตาอยากหัวเดะ โอ๊ย เชื่อกูกูเห็นคักกว่ามึง ผู้หนึ่ง โอ๊ย บ่เชื่อกูเห็นคักมึงว่าอยู่ เถียงกันโสกันเป็นตาสุดออกปากทางซื่อซื่อ
อ๋อ
อืม
เป็นตาอยากหัวคือหยังหนิ
ผีเถียงกัน
ผีเถียงกัน
แม่นครับ แม่น สอง สอง สองตัว โอ้ สองคน เอ้อ สอง สองตน
สองตัว
อืม
<laughs> ครับ เถียงกันย่างออกฮอดวิดหน้าบ้านพู้นแหล้ว
เพิ่นเถียงว่าจั่งใดก็ปู่เว้าอีกแหน่
ว่าพากันไปเบิ่งเลขมาว่าซั้น ผู้หนึ่งเพิ่นว่าเห็นแปดหกว่าซั้น
ค่ะ
ผู้หนึ่งหาหลาย โอ๊ย บ่เห็นคักเท่ากูเห็นคักกว่ามึงว่าซั้นเพิ่นว่า
อืม
อืม
กูเห็นนั่นศูนย์สี่เพิ่นว่า
ศูนย์สี่
ครับ ศูนย์สี่
ผู้หนึ่งเห็นแปดหก
แม่นครับ ก็เถียงกัน เถียงกันนี่ล่ะ ผู้หนึ่งเห็นชัดกว่า ผู้นี้ก็ว่า
เพิ่นไปเบิ่งอยู่กองสลากบ่ปู่
บ่แม่น
ได้ยิน ได้ยินว่าจั่งซั้นครับ
บ่แม่นคนหนึ่งเห็นบน ผู้หนึ่งเห็นล่างบ่น้อ
ว่าบ่ส่างเด้อบาดนี้ เพราะว่าผู้หนึ่งว่าเถียงกันว่ากูเห็นคักกว่ามึง ผู้หนึ่งบ่แม่นกูเห็นคักกว่ามึงยังว่าอยู่
อืม
อืม
เถียงกันอยู่ศาสตร์นั่นล่ะสิได้หัวคือหยังหนิ
อืม
โอ๊ย เห็นคักกว่ามึงกูเบิ่งใกล้กว่ามึงยังว่าอยู่
<chuckles>
อ่า แต่เพิ่นเถียงกันแต่ว่าเขามีปัญญาลุกดอกเขาเมื่อยหลายวะ
โอ้
ครับ เถียงกันได้ยินเสียงมันก็พ่นออกหน้าบ้านยามคืนมันเงียบเนาะ
ครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น มีมื้อนั้นล่ะ มัน มัน มันเว้าเพิ่นว่าโดนบ่ก็บ่โดน เมื่อวานนี่ ครับ วานก่อนนี่ล่ะ ขึ้นมาแต่วันแหน่มาตีสองกว่าแต่วันหลาย <laughs> คุมื้อขึ้นมามัน
อื ม
มัน มันแต่วันกว่าหั้นเดะแจ้งแล้วว่าซั้นไป
ครับ
ตีห้าหกโมงซุเที่ยสิขึ้นมา อันนี้มีมื้อนั้นล่ะขึ้นมาแต่วันกว่าหมู่ครับ เลยได้มาเอนหลายอยู่นี่ล่ะ บ่ได้เข้าไปฮอดในเรือนเลย เปิดประตูมาถิ้มลงนี่แล้วเบ้มโลดว่าซั้นไป
ฝันอยู่ตรงนี้เลยเหรอครับปู่
แม่นอยู่นี่ล่ะอยู่นี่เลย
ฝันอยู่บ้านเลยแหม
โอ้ อยู่หน้าหิ้งพระเลยนี่
อืม
แม่นครับ เพราะว่ามาแล้วปั๊บบ่มีแรงฮอดสิย่างเข้านอนเลยบ่นอนจั่งว่า
ครับ
มาถิ้มตัวนอนอยู่นี่แหละ
อืมนอนอยู่นี่เลย
โอ้ ก็เลยฝันเลย
ครับ เหมือนว่าที่เขาโดนได้ยินเสียง อั่น ที่แรกได้ยินเสียงย่างดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมาก่อนนี่ แต่ได้ยินเสียงโสกัน ผมนึกว่า
หลับ ๆ ตื่น ๆ เหรอครับ
แม่นครับ มัน มันความเรา ตอนเราเริ่มสิหลับนี่แหม
ค่ะ
อืม
ครับ เป็นแบบนั้น ว่าเราเอน เราเมื่อย เมื่อยต่างต่างมามันถามว่าสิหลับบ่มันก็กึ่มกึ่มพู้นล่ะไป ครับ มันกึ่งหลับกึ่งตื่นแล้วครับ ถามว่าได้ยินบ่ มันมึนตาบ่ได้แต่ได้ยินแต่เสียงนี่ล่ะ
ครับ
ครับ แล้วฟังก็โสย่างกันออกไปฮอดหน้าบ้านพู้นล่ะ ไปหัวอยู่นะ เฮ็ดคือมึงเฮ็ดคือมึงแล้วเกี่ยวว่า
สิแม่นแล้วบ่จักเนาะ
<laughs>
ครับว่าบ่สร้างเด้อแต่
อืม
อืม
หากก็เฮ็ดหากก็หากก็เป็นเด้หากก็ได้ยินว่าต่อไป ว่าผีเถียงกันว่าซั่น
ผีเว้ากันเถียงกัน
ครับ
อืม
หก เอ้อ แปดหก หกแปดเนาะ
ครับ
กลับพร้อม
ครับ แม่น แต่ว่าคันถามผมผม
ศูนย์สี่สี่ศูนย์
ครับ
อืม
คันว่าสามตัวแนวผมมักผมก็สิเอายกมาใส่แล้วแปดศูนย์สี่แล้วคันว่า
แปดศูนย์สี่
อืม
แปดศูนย์สี่
ครับ
ลงสามตัวไปนำ
ครับ ครับ อันนี้คือเอาเลขเอาตัวมักมาใส่เลยเด้บัดนี้ ครับ อันนี้คือเลขผมเด้บ่แม่นเลขปู่ปู่เพิ่นเดะ
ค่ะ
ครับ
ครับ เลขปูนะครับผม
ครับ
อั่น เลขเพิ่นฝัน
เลขฝันเลขฝันครับ
เลขปู่จันทร์ทันได้บอก
เลขปูจันยังไม่บอก
ครับ
มี
นะฮะ
แม่นครับ
อีกเด้ มีเลขปู่จันทร์
อันนี้คือของปูเสื้อเขียวเนี่ยนะ
แม่น
เออ
แม่นครับ แม่นแม่นแม่น
<laughs> เดี๋ยว เอฟ ซี หลง
เลขอาจารย์เราฝันนี่
ครับ
เลขอาจารย์เรานี่แหละ
ครับ อันนี้เลขผมฝันเด้อบ่แม่นเลขปู่ปู่บ่แม่นเลขย่าเด้อ
เลขปู่ย่าบ่ทันได้
อ่า
อ้าวสั่นบัดนี้
มา เลขภูมิบ่ทันได้มา
ครับ
แปดศูนย์สี่ แปดสี่บ่ค่ะ แปดหก แปดเก้า
ครับ อ่า ครับ เจละข้างเลย
อ้าวคือบ่ บ่มีสี่ศูนย์เจ๊
เออ แม่น
ใส่สี่ศูนย์
เอาใส่น้ำหมอให้
เอา
เออเพิ่
เพิ่นตัดเอา
ก็ตัด
นคือเน้น
รถไปหยัง
เอาตัดให้ตัดทีเดียวก็แล้วโลดตั่วเนาะ
สี่ศูนย์
เอามันครบๆเลยนะปูเนาะ
อืม
เออ แม่นครับ แม่น
เอาเอาศูนย์สี่
เพราะว่า อั่นโตเพิ่นบอกนั่นแปดหกกับสี่ศูนย์
เออ แล้วก็สี่ศูนย์ใส่อีก เออ
ที่ศูนย์นี่บ่
แล้วก็สี่ศูนย์ใส่นั่นล่ะ เออ แล้วก็เจ้าก็ใส่ตัวนี้เพิ่นนำเนี่ย
แปดสี่
แต่ว่าหั้นบ่แม่นเลขที่เราสิ
นี่แหม
โอ้
บน
แม่นครับ
เลขที่บนนี่เป็นเลขปู่ภูมิ
แม่นครับ
ยังคันได้
กลับให้เพิ่นพร้อมตั่ว
ครับ
อีก
กลับมาไหน
สามมื้อสี่มื้อว่าซั้น
นี่เด้
ประมาณวันที่ยี่สิบแปดเนาะ
ไม่หลายเอาซะนี่
เอาก็กลับให้พร้อมทีเดียวให้แล้วเลยสิหลายอิหยัง ก็ปีให้เพิ่นครบเบิดแล้วตั่ว
แยกออกโลดเออ
แน่
เขา
เออ แยกออกโลด
เอา
เขียนแต่แปดศูนย์
คือคือนะ
ยังไงเนาะ
<laughs> มาดูแต่แปดศูนย์
เดี๋ยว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 
เอากระดาษเล่มใหม่ครับ
โอ้ my god
เขียนเขียนแต่แปดศูนย์แปดศูนย์
เอาคือสองตัว
ปู่ย้ำให้
มาซะบ่เหรอให้ปู่ย้ำให้ซะบ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะครับเดี๋ยวตัวเลขรอแป๊บหนึ่งนะฮะ
ปู่ย้ำให้เลย
อืมเจ๊นงเขียนแต่แปดศูนย์ทั้งนั้นเลย
อืม
โอ้
แต่แต่ต่องวดฝันเที่ยเดียวนี่บ่ค่ะ
เอาปากกากับบ่ออก
ครับ
เอาเดี๋ยว
บัดนี้ย่าพงไพรเพิ่นสิว่าจั่งใด
เขาไม่มีมือแล้วเจ๊
เพิ่นสิไปกองสลากอีกบ่ค่ะ
<chuckles> อะไรครับ
เพิ่นว่าย่าพงไพร
อั่น เลามันแบบว่าจั่งใดเดะครับของเลา
เพิ่นบ่บอกหยังบ่คะงวดนี้
บ่ บ่ บ่ว่าหยังเดะครับเดี๋ยวนี้
มิดเลย
ครับ มิดจี่ปาน ปิงเข้าดากพู้นล่ะ
อื
ไปมิด มิดดีหลาย
ม
ครับ
ไปผิดกองแท้ย่า แต่ก็บ่แน่เดะ
ครับ เลามักไปแต่หม้องหม้องบ่คือบ้านคือเรือนเขา
ถ้าเพิ่นบอกเรา ถ้าเพิ่นบอกเราก็ไป อั่น ธนาคารเบิ่ง
ครับ
โอ้ มันออกก่อนเนาะ ออกก่อนรัฐบาล
อืม กลับให้พร้อมเลยเหรอครับปู่
ปีนให้พร้อมเรียบร้อยเลย
โอ
จั่ง จั่งสิว่าบ่
้
จั่งสิว่าบ่ครบอีก
โอ้โอ้
อืม
เอารอบนี้ปู่กลับให้ทุกตัวเลยนะฮะ
แม่นครับ กลับไปสู่ตัวพร้อมเลย
อืม
ปู่ก็บ่ทันได้นอนเดะมื้อนี้
บ่ครับแสบบั้งตายาวยาวอยู่
ครับ แต่ก็แปดศูนย์สี่นี่ก็กลับไปกลับมาอย่างนี้แหละครับปู่
ครับ ปีนให้เบิ่งเบิดเลยว่าเถาะไป
อืม
เออ ปีนหัวแหม
อ่ะ ครับปีนหัว
เออ
ปีนหัวปีนหัวหกเป็นเก้าเก้าแปดนำ
ปีนหัว
เออ
ขอบคุณจ้าขอบคุณหลายๆกดไลค์กดแชร์
จะตกใจว่าหลายเด้อเอฟซี มันมาจากแปดศูนย์สี่เนาะปู่เนาะ
ครับคือปีนให้
สวัสดีทุกท่านเนาะค่ะเนาะฟังค่ะ
ปีนให้ ปีนให้เอาไว้เรียกเอาเด้อ
อ่า
บ่แม่นให้ บ่ให้ซื้อบ่ครับ แยกเอาว่าต่อไป ถามว่าหลายตัวมันก็บ่หลายครับ เอาจากนี้แหละนี่ นี่ จากนี้
ไหนปู่
อ่าครับ
เพิ่นแยกออกให้
แยกออกเป็นสัดเป็นส่วนซื่อเดะนี่
แยกออกจากไหนครับ
แยกจากตัวนี้แหละครับนี่นี่
แปดศูนย์สี่
โอ้แยกออกแปดศูนย์สี่
ครับ ครับกับตัวนี้แหละนี่ นี่นี่เท่านั้นแหละครับนี่ ตัวนี้แยกมาก็ได้ซุมนี้แหละ ตัวนี้แยกมาก็ได้ซุมนี้แหละครับ ครับ แยกให้ซื่อๆดอก
กลับให้พร้อมนะครับผม
แต่ว่า ครับ ต้องต้องกลับให้พร้อม
อืม
มาต่อไปอย่าสิว่าบ่กลับให้นำ
ก็แปดสี่สี่แปด
อืม
ครับกันเอาง่ายๆเลย
ศูนย์สี่สี่ศูนย์อ๋อ
ครับกันเอาง่ายๆปิดฝั่งนี้ไว้ นี่
อืม
มีแต่เท่านี้ครับตัวนี้เท่านั้นแหละครับ
สิไปอั่น เพื่อนบ้านอีกบ่คะนี่
ไปแกสิบ่ไปได้บ่พอได้ทุน
อืม
ไปเถอะบ่เอาทุนซะก่อนเด้อ
ไปเพื่อนบ้านก่อนก็ได้หรือกับเขาวไร่วันก่อนก็ได้
ไปเพื่อนบ้านก่อนได้นะครับ
ครับ
เอาทุนซะก่อน
อ่าครับอาทีละทางนะบัดนี้อาทีละทางครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
ชัดเจนนะคะ
ครับผมเอาไปไปเอาทุนนำข้างบ้านเราซะก่อน
ค่ะ
อ่า ครับทางนี้ได้อบัดนี้
ไปหรือว่าสิไปกับเขาวไร่วันก็ได้
ครับ อ่า ครับ มักสิเป็นเด้ มักสิต้องไปเอาทุนซะก่อนเด้มันจั่งสิแม่นแนว อ่า
มักออกอยู่เด้เนาะ
ครับผมอ่าจั่งซั้นเด้อบัดนี้
กับเขาวไร่วันก็ได้
ปีนให้พร้อม
ปู่มั่นใจตัวใดคะงวดนี้
โอ้ย ผมก็มักแปดศูนย์สี่โลดแหล้วบัดนี้
แปดศูนย์สี่
แม่นครับ
อืมมักแปด
ตามผม
โอมาแปดศูนย์สี่นะครับผม
ศูนย์สี่เด้อพี่น้องตัวปู่มัก
ครับ เพราะว่าเลาว่าเลาเห็นคักกว่าเดะ
อืม
ผมนึกว่า โอ๊ย เสี่ยกูเห็นคักกว่า
อืม
โอ๊ย บ่เชื่อดอกกูนี่อยู่ใกล้กว่ามึงเห็นคักกว่ามึงนี่แหละ คำว่าเลาอยู่ใกล้กว่าเดะ เห็นคักกว่าเดะ แปดศูนย์สี่
ครับ
ครับเลาให้แต่ศูนย์สี่แต่ผมผั้นมักแปดหั้นนะ
อืม มักแปดใส่มักเลขมีแปด
ครับ ครับ เลยเอาแปดใส่ซั้นเดะ ครับ แต่เพิ่น แต่เพิ่นเว้าคือศูนย์สี่นั่นแหละ ว่าแต่ไปครับ เป็นจั่งซั้น ไอ้ผู้หนึ่งก็ว่าคือว่าแปดหกนั่นล่ะ ต่อไป แต่ผมเป็นคือได้สามตัวคือผม คือผมมักแปดศูนย์สี่ครับ นี่คือตัวมักเติมใส่ ครับ เอาแต่ผีโซกันคือศูนย์สี่กับแปดหกนั่นล่ะเท่านั้น
ศูนย์สี่แปดหกนะครับ
ครับผม ผีสอง สองตนก็คนละตัวนั่นล่ะครับ คนละคู่
ครับ
ครับ ก็เถียงกันย่างเถียงกันไป แต่ผมก็มักแปด เอาต่อไปแล้วแปดศูนย์สี่ใส่
แปดศูนย์สี่นะปู่เนาะ
ครับ เป็นจั่งซั้น พอมัก มัก มัน มันมักคือสิมาบนนี่นะความหมาย ครับเลย
แปดศูนย์สี่
อืม
ครับ
สี่ศูนย์แปดกลับไปกลับมาปู่มักแปดศูนย์สี่
ครับ ครับ อันนี้คือเลขผมฝันเด้อ เลขผมฝันเด้อย้ำ
เลขเลข
ย้ำว่าเลขผมฝันเด้อ
อาจารย์เราฝัน
ครับ เลขผมฝันเด้อนี่
ค่ะแต่ว่าเลขปู่จันทร์ยังคันได้ได้เด้อพี่น้อง
ครับ บ่ทันแต่นั้น บ่ทันแต่ว่า
ถ้าสามสี่มื้อปู่มั่นใจกัน
ครับ เป็นจั่งซั้น
ใกล้ๆมื้อมันจั่งบ่อั้นเนาะ
แม่นครับ อันนี้เลขผมเด้อ บ่แม่นเลขปู่จันทร์เด้อ เลขผมเด้อ
ค่ะ
อืม
ฝันปกติอาจารย์เพิ่นก็บ่ฝันเนี่ย
<laughs> ต้องย้ำ บ่เลยล่ะครับ
เพิ่นมาฝันงวดนี้แหละ
ฮอด ฮอดแต่สิฝันเที่ยแรกนี่ล่ะว่าต่อไป
อ๋อ
ครับ
ครับ
ก็บ่แน่เดะเนาะ
ครับ
ผีเถียงกัน
ครับ มัน คือมันเคยมีเคยเป็นก็สิบ่นั่นอยู่บ่หรือจั่งใดสิ ถ้ารอเบิ่งว่าเลขปู่ปู่เพิ่นกับเลขย่าสิมา สิคือกันบ่นั่นน่ะครับ ถ้ารอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
อืม
ย่าพงไพรก็บ่ทันได้ไป
บ่ทันแต่ว่าจั่งใดบ่เห็นฮอดเลาเที่ยวนี้ มันแต่โผล่อยู่
อืมคัน
ครับ
บ่มาคือบ่เห็นเลยแม่นบ่ค่ะ
ครับ คันเลามาเลาสิมาแบบแอ่ไวไวแล้วเสียงดังมาก่อน แล้วเลาสิร้องใส่ก่อนก่อน
เพิ่นสิร้องแบบใด
เลาก็สิร้องเป็นอันที่ผมว่าดังแจ๊ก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 นี่ผมว่าเสียงสิดังบักแรงเลยล่ะ
เสียงคือจั่งแมงคือจั่งอันนี้บ่
แม่นครับ สะดุ้งสิเห็นแสงล่อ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 งโลดดอก ครับ เป็นจั่งซั้น
อืม ก็สิมีเสียง โอ้ มีแสงลอย
แม่นครับแสงก็
อ่องลองอ่องลองเป็นว่านบ่คะ
ครับ เป็นว่าน
เจ็ดแปด
อืม
เป็น เป็น อั่น หัวว่านว่าทั่วไป
อืม เป็นหัวว่านเป็นว่าน
ครับ ก็ถามว่าเป็นรูปคนบ่ เป็น ก็เป็นตัวคนที่เห็นล่ะ ตามที่ผมเห็นว่าผู้อื่นบ่ก็สิเห็นเป็นแสงไฟนั่นล่ะไป
อืม
ครับผม
ค่ะ
ครับ ก็สิเห็นแสง แสงไฟสีส้มส้มล่ะ สีส้มส้มออกแดง ออกแดงแดงคือจั่งแสงเทียนเรานี่แหละ แต่
โอ๊ยสิบ่ อั่น คล้ายคล้ายเขาเห็นกันในโทรทัศน์
มันสิ อันนั้นมันแดง อันนั้น อันนี้บ่แดงปานนั้นครับ สิส้มกว่านี้
อืม
ส้มกว่านี้จักหน่อย ครับ
แต่ว่าหั้น หั้นบ่เห็น <laughs> เห็นใส่ <laughs> บ่แม่น
บ่มีครับ อันนี้เป็นตัวเลยล่ะ <laughs> อันนี้เป็นตัวย่างโยงๆโลด
<laughs> อันนี้คนละอย่างเนาะ อันนี้เป็นโต
ครับโอ้ เห็นหัวกับไส้ผมก็สิเฮ็ดแจ่วใส่โลดแหล้วเนาะ อือ
เดี๋ยวถูกเลย
<laughs>
แจ่วจุแล้วจุเชียงในโลดแหล้ว
ปู่เคยเห็นบ่แบบนั้นปู่
บ่ครับ บ่เคยเห็นจักเที่ย แถวนี้บ้านเราบ่มี
อืม
เห็นเห็นแต่หญ้าพงไพร
ครับบ้าน แม่นครับ บ้านเราบ่เคยเห็นจักเที่ย
เห็นแต่แสงออกจมูก
สาบานบ่ตายว่าแต่บ่เห็นจักเที่ยอันนี้
อืม เคยเห็นเนาะ
อืม
ครับ กะ กะ กระสือนี่บ่เคยเห็นจักเที่ยว่าทั่วไป
เขาซ่ากันไป
เห็นแต่หญ้าพงไพรนะครับ
ครับ
รอบนี้ก็เป็นเลขปู่ฝันเองนะครับ
แม่นครับ
แปดศูนย์สี่
แม่นครับ
ตัวเดียวนี่แหละครับปู่
ตัวเดียวเลยครับ
อืม
เดี๋ยวคือของผมฝันเลยว่าแม่นอีกเลขอีกสองตัวคือแปดหก
โอ้ย
ครับ
ครับ คือผีสองตัวที่เถียงกัน
โอ
ครับ
้
มีแปดหกว่าทั่วไปครับ อันแปดศูนย์สี่
ครับ
ครับ อันนี้คือเลขผมฝันนี่แต่ก่อนเลย <laughs> ต้องย้ำอีกทีหนึ่งเนี่ย
ย้ำเลยใช่ไหมปู่
ครับ เป็นลักษณะนั้น
ปู่ฝันเอง
ครับ
ก็คือแยกออกมา
ครับ แยกให้ซื่อๆดอก แต่ว่าคันบ่แยกก็ ก็สองก็เทิงสามตัวล่างสองตัวนะครับผม
อืม
เป็นแบบนั้น
ครับ
ครับมีแยกให้เบิ่งเป็นสัดเป็นส่วนซื่อๆดอก
ครับ
เดี๋ยวสิว่าผมบ่แยกให้เบิ่งเดี๋ยวยากอีกแล้ว
อืม
<laughs>
อ่า แล้วแยกแบบละเอียดยิบ
ละเอียดยิบเลยนะปู่เนาะ
ครับปีนหัวปีนหางให้พร้อม
นั่นแหละครับ
ครับ
ชัดเจนเลยครับปู่
เอาแบบเอาแบบชัดเจน ครับ เสียเงินบ่ว่าเสียหน้าบ่ได้เด้อเสียเรา บ่ได้บ่ได้
<laughs>
โอ๊ย เข้าอยู่ดอกปู่งวดนี้ เพราะว่ามัน
ครับ
บ่หั้นก็เข้า มันไปเข้าธนาคาร เข้าคนละไฟกัน
<laughs> ครับ
คนละหม้องกัน
ครับ ก็คือนั่นล่ะนัด เอฟ ซี ไว้อีกสี่มื้อ
แต่ว่า รัฐบาลมันหั้นบ่เข้าหั้นเนาะ
ครับ
ครับ อีกสี่มื้อเจอกัน
สี่วันเด้อ
ครับ
วันยี่สิบแปดบ่ ยี่สิบแปดหรือยี่สิบ
แม่นครับ
ยี่สิบเจ็ด
เก้า
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้มัน
ยี่สิบสาม
จะ
ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบ
ยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหก
เดี๋ยวนี้
ห้ายี่สิบ
ยี่สิบเจ็ด
มันจะเอามันจักมันจักมื้อ
หกยี่สิบเจ็ดก็ยี่สิบแปดหรือยี่สิบเจ็ด
เอายี่สิบแปดแล้วก็ได้
ยี่แปดนะปู่เนาะ
เอายี่สิบแปดก็ได้ เออ
วันที่ยี่สิบแปด
เพราะมันจั่งสิคัก
เป็นเป็นของปู่จันทร์หรือว่าของย่าพงพายครับวันที่ยี่แปดเนี่ยครับ
ของปู่ ปู่เพิ่นนั่นแหละครับ
โอ้แต่ย่าพงพายวันไหนครับที่นี่
เลาพาแต่โผล่มา อยากให้เลาโผล่มาซั้นผมก็บ่รู้
โอ้
เลาบ่ทันมา
ครับ
แกไปไหนครับ
จักคือกันจั่งว่า
โอ้
เสียไปเลย
เลาไปผิดกอง
คิดอยากให้จั่งสิมาบ่
สิแม่นเป็นลักษณะ แล้วเราไปนอนกองอยู่อั่น แถวๆนี้มันตรงกับออมสินบ่ ให้ตรงกับอิหยังเที่ยวนี่
จักเออรอบนี้สิเป็นอิหยังออมสินหรือ ธกส
<chuckles> ตรงกับออมสิน
ตรงกับหม้องใดบุนี่
ครับที่ตรงได้
จักสิไปตรงไหนยาย
เออ เลาผัดมัก
<laughs> ย่าพงไพร
เลาผัดเอามักบันไปแลกหม้องจั่งซั้นมันก็บ่แม่นแหล้วเนาะ
ครับ
ครับ
แล้วเบิ่งหยิบมันมีหลายกล่อง
ต้องแลกของรัฐบาล
เนาะ <chuckles>
แม่นๆ แต่กี้แม่นเดะ อันนี้ไปแลกพู้น ซึ่ง อั่น แลกออมสินซึ่งไปแลกเป็น ธกส. พู้นติ
ครับผม
โอ้
เจ็ดหกเนาะ
ครับ
โอ้เสียดายพี่น้องคันมาออกกันรัฐบาลไทยก็สิได้อยู่
เสียใจหัว ถามหาได้ก็ไปถือบ่ถูกนี่แหล้วเลาว่า
ค่ะ
อืม
ถูกอีหลีบ่ครับแม่ถูกนี่แหล้ว ถูก ถูกจั่งถูกของเราทรงใด
<chuckles>
<chuckles>
<laughs> เพิ่นสิว่ามันบ่อยู่กองเก่ามันไปกองใหม่แล้ว
<laughs> ถามจั่งใดก็ว่าถูก ถูกหม้องบ่ได้ถูกยังว่าอีกอยู่
ครับ
ถูกอีหลีล่ะถูกแต่เลาผู้เดียว ผู้อื่นไปผู้อื่นบ่ถูกนำนี่แหล้ว
ไปบ่ไปบ่ถึง
ครับ ครับ พู้นล่ะครับวันที่ยี่สิบแปดเจอกันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
วันที่ยี่สิบแปด
ครับ
แล้วก็เราก็จะมารู้นะครับว่า
เพิ่น
ปู่อยากได้อะไร
ต้อง แม่นครับ
อืมบ่ทันได้บอกบ่จ้ะนี่
ครับ
คือเพิ่นเกริ่นมาบ่ เพิ่นก็เกริ่นมาเบิด แต่ว่าเพิ่นมาแต่ให้เว้าซื่อครับผม
อ๋อเพิ่นมาเบิดแล้ว
โอ้ว่าปู่อยากได้อะไรใช่ไหมครับ
ครับ เป็นจั่งซั้น
เป็นงานใหญ่งานน้อยล่ะปู่บัดนี้
ก็บ่ บ่ บ่ใหญ่ปานนั้นครับ พอดีนั่นล่ะ
ยามพอดีพอเฮ็ดได้เนาะ
เราสู้กันไหวใช่ไหมปู่
แม่นครับ
สู้กันไหว
ก็คือมันแบบก็ยังใส่ ยังไว้ให้มันกินก๋วยเตี๋ยวมันธรรมดาอยู่
โอ้ธรรมดา
อืม
ครับอย่าฟ้าวพิเศษ
อยู่เนาะ
เขาว่าพิเศษ
ข้าวพิเศษเอาธรรมดา
<chuckles> เพราะมันเคยเจอใช่ไหมครับปู่
ธรรมดา โอ๊ย
เออ
แนวมันเคยถูก
กี่แสนนะ
สองแสนสอง
สองแสนสอง
ครับ
เคยถือเลขก็ถือคนก็ถือไปเลย
สองแสนสอง ใช้หนี้เราก็แล้วมันใดใดนี่ แต่ว่าก็บ่ย้านแต่ว่าเสีย
<chuckles> เออ
เป็นหนี้ยังบ่ย้านเท่าเสียหน้าอยู่
โอ
อืม
เสียห้ น้านี่บ่ได้เลย บ่ได้บ่ได้ เสียชื่อเสียเสียงนี่บ่ได้เลย
ยอมไม่ได้
ครับ ยอมบ่ได้ ยอมเป็นหนี้ดีกว่า ครับ
<laughs> ยอมเป็นหนี้
ยอมเป็นหนี้ดีกว่าเสียชื่อเสียเสียงตั่ว
โอ้ย
โอ้
เอามันได้ซะปู่อย่าเป็นหนี้เถอะ
ครับ ครับ คืออยู่ คืออยู่
แต่มันสิบ่ได้
เอาชื่อเอาเสียงคืนแหน่จักหน่อยตั่วเนาะ
อยู่ได้เซา
ใช่ครับปู่
โอ้ยมันนั้นบ่ได้เดะ บ่ได้ บ่ได้ บ่ได้
ค่ะปู่เพิ่นฝันเนาะค่ะ
อันนี้เป็นเลขปู่เนาะ
ครับนี่ผมเองว่าทั่วไป
อาจารย์เลาฝันปู่จันทร์บ่ทันให้
อืม
ครับ
ได้หกแปดกับแปดศูนย์สี่กับศูนย์สี่เนาะค่ะ
แม่นครับ
เอฟ ซี เพิ่นบ่ยินเดี๋ยวแอดสิย้ำความปู่เพิ่นเว้า
<laughs>
<chuckles>
แปดศูนย์สี่ศูนย์สี่หกแปด
แม่นครับ
หันหัวเป็นเก้าแปด
ชัดเจน แม่นครับ
จดเอาแต่เด็กก็ได้ดอกซ้ำนี่เนาะสองสามสองตัวตัดเลนเอาเนาะ
<chuckles> ครับผม
ค่ะหลักๆก็คือแปดศูนย์สี่นะคะ กับศูนย์สี่
ครับ
เลขสิมาศูนย์
ครับ
เนาะเลขงวดนี้สิมาศูนย์
ปู่เพิ่นฝากเงินมาให้ค่ะ เราก็มีมือจก
โอ้แต่เอาแต่ไหน
โอ้ยสาธุ
โอ้ขอบคุณ เอฟ ซีหลายเด้อเด้อครับ
สาธุครับ
ยังมีผู้ใจดีให้ปู่อยู่ขนาดนี้
นี่ล่ะ ครับ เลข เลข เลขออกไกล
ว่าเขาเนาะปู่เนาะอืม
บ่มันไกลมันมันบ่ไกลธรรมดา ไกลวันเฮาหมากินบินเลย
<laughs>
ว่ำ โอ้ คนละแก่คนละถีบเลย
อืม
โอ้ แต่ก็เฮ็ดดีๆ ไกลไกลก็ไกลโพด
เป็นเป็นเพราะอะไรครับปู่ครับ เหตุการณ์แบบนี้ไม่เคยเจอใช่ไหม
ครับ บ่เคยพ้อจักเที่ยครับ
มัน
เฮ็ดมาบ่เคยเป็น
หนูว่า F
บ่แต่ผมว่าได้ไปหยัง
อ๋อ
เสียเงินบ่ได้ว่าจะให้เสียชื่อเสียเสียงเข้าไปอายหลายเด้อนี่ครับความหมายน่ะ
FC ซื้อหลาย <chuckles>
อ๋อ
คันบ่เท่า เอฟ ซี ให้กำลังใจผมเซาแล้วเดะว่าแต่ไป
อ่าผมก็กลัวปู่เลิกปล่อยนี่นี่
โอ๊ยอย่าฟ้าวเซา
ครับ เป็นจั่งซั้นเพราะว่ามันบ่เคยเป็นแล้วมาเป็นมันแล้วเป็นจั่งใดล่ะ
อืม
คนมันอยากท้อแท้พู้นเดะ
แต่ว่าทางช่องไปเฮ็ดข่าวมานี่มันก็ปกติล่ะปู่
อืม
แต่อาจารย์เพิ่นก็เข้าแหน่หลุดแหน่
อืม
เป็นธรรมดา
ครับ
นะ
เนาะ
ครับ
ธรรมดา แนวเราของบ่มีฮากเนาะ
คือก็ แม่นอยู่ดอกว่าเพิ่นว่า แต่ว่าแนวมันบ่เคยเป็น
สู้สู้ครับเพิ่นว่านั่น
ครับ แนวมันบ่เคยเป็นก็เลยอยากจะคิดหลายนะครับ
ให้กำลังใจ
โอ้อย่าไปคิดหลายครับปู่
ครับ แต่
คนอื่นก็เป็นปู่
ครับ
บอกถูกซุงวดก็อยู่ยากอีกแล้วเขาสิอุ้มหนี
ครับ <laughs> ที่ผ่าน
<laughs> ปู่เสียอีกแล้ว
ครับ ที่ผ่านมาคันสิหลุดสินั่นก็คือผลงวดที่หกที่เจ็ดไปแล้วแหมมันสิเป็นนะครับอันนี้มาเป็นงวดที่สี่บัดนี้ก็สิคิดหลายน่ะ
ครับ เออ
แนวมันบ่เคยเป็นจักเที่ย
เริ่มใหม่ปู่เริ่มใหม่
เอาใหม่นะครับไล่ใหม่
ครับ
นับหนึ่งใหม่แล้วปู่ก็เข้า
ครับ
ครับ
จะสิบงวดนะปู่รอบนี้เนาะ
จักสิบงวดบาดนี้
จั่งว่าล่ะผมว่าจะจัก ฮ้วย จักโหลหนึ่งโลด
โหลหนึ่งเนาะโอ้เอา
อืมเอฟ ซีรวยบัดนี้
ครับ เริ่มนับหนึ่งใหม่ เอาไล่ใหม่เราก็แล้วไป
ครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นความฝันปู่ไปก่อน
แม่นครับ
แปดศูนย์สี่กับหกแปด
แม่นครับ เป็นจั่งซั้น
อืมความฝันปู่ไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้
ครับ
รอแต่ของปู่จันทร์กับย่าพงพายนะครับ
ครับผม ครับ อ่า สิได้ ไลฟ์สิ สิไปหารับลูกแล้วครับบัดนี้
ครับจะไปรับลูกใช่ไหมปู่
ครับผม
อ้าวขอบคุณครับปู่ครับ
อืมลูกเลิกเรียนแล้วบ่จ้า
ครับครับผมครับ
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
ครับ
ค่ะปู่
ครับ
ขอบคุณครับปู่ครับ
สิไปรับเองบ่นี่
ครับ สิเฮ็ดไปครับ เพราะว่า อั่น